สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้แอดมินมาพร้อมกับรถกระบะ Isuzu D-Max 2.5 SLX ปี 2005 ค่ะ รถสภาพสวยพร้อมใช้เลยค่ะคันนี้ ชุดเล่มเอกสารพร้อมโอนเลยนะคะ ภาษีไม่ขาด คันนี้ได้บางๆเดิมๆทั้งคันเลยค่ะ สีฟ้าสวยเงางามรอบคัน ตัวเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ตัว 2,500 ซีซีเทอร์โบ ห้องเครื่องสวยๆน็อตไม่ขยับตะเข็บเดิม แผ่นเพจเดิมสวยค่ะหน้าสวยเดิมค่ะ อัตราเร่งดี รถไม่ไอไม่พ่นไม่ดัน ชุดเครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างแน่นๆ ขับดี เสียงไม่ดังไม่หลวม พร้อมลุยใช้งานได้เลยค่ะ กระบะไลเนอร์ท้ายเดิมสวยค่ะ ล้อแม็กยางดีพร้อมใช้ รถติดฟิล์มให้แล้วรอบคัน ภายในสวยสะอาดเรียบร้อยไม่มีแตกหัก คอนโซลหน้าสวยครบ พวงมาลัยพาวเวอร์ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะคะ เบาะผ้าคู่หน้า เบาะแคปเป็นเบาะหนังสวยสะอาดไม่มีขาด รถพร้อมใช้จริงๆค่ะคันนี้ ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมค่ะ ชุดเล่มเอกสารพร้อมโอนราคาอยู่ที่ 168,000 บาทเท่านั้นค่ะ จะสดหรือผ่อนก็มาคุยกันได้นะคะ สนใจดูรถก่อนตัดสินใจได้ที่ถนนหทัยราษฎร์ พร้อมบริการจัดส่งทั่วไทย โทรมาปรึกษาได้ตลอดที่เบอร์ 0909917989 ค่ะ สนใจยังไงก็โทรกันเข้ามานะคะสำหรับวันนี้แอดมินต้องขอลากันไปก่อนแล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ